มนุษย์ทุกคนมีความแตกต่างกันเนาะเราก็สวยในแบบของเราได้ สวยในแบบที่มันไม่ perfect ไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละ นี่มันเป็นความสวยงามที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอะเพราะเราสวยในแบบของเรา เรามีคนเดียวในโลก สวัสดีค่ะทุกคน กิฟนะคะ ก็กลับมากันอีกแล้วกับคลิปดีๆ มั้งอีกคลิปหนึ่งพอดีเมื่อวานนะคะกิฟได้ไลฟ์ลงในเพจ ก็นอนอาบแดดพูดคุยกับลูกเพจนี่แหละ ก็มีลูกเพจหลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่าแบบตัวเองมีรอยแตกลายทำยังไงไม่มีความมั่นใจเลย วันนี้ก็เลยคิดว่าเป็นการดีที่เราจะมา พูดถึงเรื่องนี้กัน เดี๋ยววันนี้เรามาอาบแดดไปพูดคุยกันไปเนาะแต่เดี๋ยวตอนนี้กิฟไปลงครีมที่หน้าก่อน ก่อนที่จะไปออกแดดนี่นะคะกิฟก็จะลงเป็นเซรั่มก่อน เป็นยี่ห้อออร์แกนิกไม่ใช่แบรนด์ดังอะไร กิฟชอบใช้ของที่เป็นออร์แกนิก ก็ลงด้วยเซรั่มก่อนแล้วค่อยตามด้วย oil ลงเซรั่มแล้วกิฟจะตบตบถ้าลง oil แล้วกิฟจะนวดนวด ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ลง oil นะคะกิฟใช้ คือยี่ห้อเนี้ยทั้งเซรั่มทั้ง oil เลยชื่อนาทัวเชิญกิฟไม่ได้ตังค์ไม่ได้โปรโมทอะไร มันเป็นของเยอรมันนะคะ ของแบบ ไม่ได้ยี่ห้อดังอะไร ก็แค่ใช้เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นออร์แกนิก มันจะเป็นหลอดแก้ว ก็ทาไป มันสำคัญมากนะคะ การลงครีมลง oil moisturizer ก่อนที่จะไปออกแดด เพราะว่าเดี๋ยวเราออกแดดแล้วผิวมันจะแห้งกว่าเดิม นี่พอลง oil แล้วกิฟจะชอบนวดนะคะ ใช้ใช้นิ้วทำแบบนี้แล้วก็นวด นวดตรงกราม แล้วก็โหนกแก้ม แล้วก็หน้าผาก ลง oil เรียบร้อยแล้วก็มาลงครีมกันแดดกันต่อค่ะ ก็พวก oil พวกครีมกันแดดเนี่ยเราลงก่อนจะออกแดดประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค ก็อีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราออกไปอาบแดดกันค่ะ Hi baby.
Hey, baby.
คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องความมั่นใจ ก็จะต้องโชว์ตัวเองแบบที่เป็นตัวเองแบบนี้แหละ กิฟใส่บิกินี่อาบแดดกิฟไม่ได้ใส่บิกินี่ไปเดินตามถนน คลิปนี้กิฟคงไม่ต้องปิดนมไปคุยไปนะ คือมันก็ไม่ได้เห็นหัวนม ถ้าใครคิดว่าอุจจาระก็ปิดคลิปแล้วก็ไปดูคลิปอื่นไป มา ก็คือหลายคนถามกิฟนะว่า ทำยังไงดี ไม่กล้าโชว์หน้าท้องใส่บิกินี่ ทำไงดีมีรอยแตก ทำไงดีวงแขนดำ วงแขนค้ำ ขาหนีบค้ำ เอาจริงๆเมื่อก่อนกิฟก็เป็นคนที่ไม่ชอบจุดด้อยเหล่านี้ของตัวเองเหมือนกัน คือเราเห็นเรามองเห็นมันนะเรารู้สึกแบบเราไม่ชอบ เราพยายามหาทางที่จะแก้ไขมัน อย่างเช่นแบบมีรอยแตกเงี้ย กิฟก็คิดว่ามันจะไปเลเซอร์ที่ไหนได้นะ ในอนาคตเราต้องเก็บเงินไปเลเซอร์ออกนะ หรือวงแขนค้ำอย่างเงี้ยมันอาจจะไปเลเซอร์ได้ หรือว่าหาครีมมาทา ทาให้รักแร้ขาว หรือการมีหน้าท้องเงี้ย ตอนเด็กกิฟก็เอาสายสายรัดหน้าท้องมารัดๆเพราะคิดว่ามันอาจจะทำให้หน้าท้องแบนเรียบราบลงอะไรอย่างงี้ เอาจริงๆอย่างที่กิฟเคยบอกไปหลายครั้งแล้ว แล้วก็ในหลายคลิปแล้วว่าสิ่งที่กิฟทำให้มั่นใจคือการที่กิฟได้มาอยู่ต่างประเทศ เพราะว่ากิฟไม่เคยเจอคนที่ติรูปร่างกิฟหรือหน้าตาหรือรอยแตกไม่เคยมีคนทักว่ามันน่าเกลียด คือเขาไม่ค่อยมายุ่งเรื่องของเราเท่าไหร่ มันเป็นสิทธิ์ของเรา ร่างกายเรามันเป็นสิทธิ์ของเรา กิฟก็เลยได้เรียนรู้ว่าคนอื่นอ่ะมันไม่ได้มาแคร์อะไรเรามากมายเท่ากับที่เราแคร์จุดเล็กๆน้อยๆในร่างกายเราอะคือส่วนใหญ่แล้วความวิตกกังวลว่าคนจะมองหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆคนอื่นมันก็บางทีถ้าเป็นที่ไทยคนอื่นจะมองแล้วทัก แล้วเขาก็ไม่สนใจอะไรแล้ว แต่เรายังเก็บมาคิดอยู่ เราอยู่กับมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เก็บมาคิดอยู่ว่าเฮ้ยเนี่ยรอยแตกมันอยู่ รอยแตกมันยังอยู่ เราไม่มั่นใจ เราไม่มั่นใจ คือเราคิดไปเองซ้ำๆมากกว่า แล้วก็เราไม่มั่นใจไปเอง นั่นแหละ พอหลังจากที่เข้าใจและคิดได้มากขึ้นก็เลย เปิดใจ เปิดใจกับการยอมรับในความเป็นตัวเองมากขึ้น ยอมรับในร่างกายตัวเองมากขึ้น แล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะ แบบการที่มีรอยแตก มีหน้าท้อง แล้วก็มีจุดด้อยในบางเรื่อง เนี่ยหน้าท้องใครๆก็มี การมีหน้าท้องมันก็เรื่องปกติ ทำไมอะ จะให้มนุษย์ทุกคนมีหน้าท้องแบนราบตลอดเวลาเหรอ ทำไมอะ มีรักแร้คล้ำก็เรื่องปกติอะ เราเป็นคนผิวสีคล้ำอะ รักแร้มันก็เสียสีกันตลอดเวลา จะให้มันขาวตลอดเวลาเหรอ ทำไมอะ เรามีรอยแตกลาย เพราะว่าเราอ้วนๆผอมๆ มนุษย์เราโตขึ้น มีการขยายร่างกายมากขึ้น มีการหดลงบ้างบางทีถ้าเราผอมลง มันก็มีรอยแตกลาย มันก็เป็นเรื่องปกติ ส่วนตัวกิฟไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องสวยในแบบที่สังคมวาดไว้อยู่แล้วอะ เราไม่จำเป็นต้องมีรักแร้ที่ขาวอะไรขนาดนั้น เรามีรักแร้คล้ำนี่แหละ มันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องแคร์อะไรมากใช่ปะ หรือการมีรอยแตกมันอยู่บนร่างกายของเรา กิฟก็ไม่ได้มายอะไรแล้ว ก็ปล่อยมันไป มันเป็นเรื่องธรรมชาติ หรือต่อให้ในอนาคตจะมีตีนกา มีรอยย่น กิฟก็ปล่อยไป เพราะว่ามันก็เป็นไปตามอายุ เป็นไปตามวัฏจักรร่างกายมนุษย์อะที่มันจะต้องเป็นแบบนี้ หรือแบบบางทีเราไม่แต่งหน้าอย่างเงี้ย คนทักโทรม ถ้าเป็นที่ไทยนะ คนทักโทรม เราก็จะคิดว่าแล้วไงก็เราไม่อยากแต่ง ฉันมองว่าฉันสวย ฉันไม่แต่งหน้าฉันก็สวย คือมันอยู่ที่ mindset ของเรามากกว่าว่าเรามองตัวเองยังไง คือถ้าเรามองว่าตัวเอง น่าเกลียดตัวเองมีจุดด้อย เรามองเห็นแต่จุดด้อยของตัวเองยังไงยังไงเราก็ไม่มีทางมองตัวเองว่าสวยได้ คือกิ๊บอะมองว่าตัวเองสวยนะก็สวยในแบบของตัวเองคือกิ๊บไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครถ้าคนอื่นจะมองกิ๊บไม่สวยมันก็เป็นเรื่องของเขาเป็นปัญหาของเขาแล้วไม่ใช่ปัญหาของกิ๊บฉะนั้นคำถามที่ว่าจะทำไงให้มีความมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองหรือในจุดด้อยเช่นรอยแตกลายอันดับหนึ่งเลยคือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามนุษย์ทุกคนไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบและเราก็ไม่จำเป็นต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบมันโอเคที่จะมีจุดด้อยบ้างมันโอเคที่จะมีรอยแตกลายหรือมีเซลลูไลท์หรือมี จักแร้คล้ำมีขาหนีบคล้ำมันโอเคที่ที่ที่จะมีอะไรแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นปกติของร่างกายมนุษย์ขาหนีบเงี้ยถ้าคนมีต้นขาใหญ่หน่อยมันก็เสียดสีกันเป็นธรรมดามันมันเป็นเรื่องปกติเราต้องมองมันให้เป็นเรื่องปกติก่อนอันดับสองเลยคือรักในสิ่งที่เราเป็น เปิดใจเปิดใจมองร่างกายตัวเองให้ให้เป็นความสวยงามมันเป็นความสวยงามของของการเป็นมนุษย์ที่จะต้องเติบโตที่จะต้องล่วงโรยตามกาลเวลาที่ต้องมีรอยตีนการอยย่นเมื่อเราแก่ไปเปิดใจก่อนว่ามันเป็นมันเป็นวัฏจักรของมนุษย์อะและอันดับสามอันนี้สำคัญมากๆคืออย่าแคร์สายตาและคำพูดของคนอื่นคนอื่นไม่ควรจะมีสิทธิ์มาทำให้เรารักตัวเองน้อยลงอันนี้กิ๊บเข้าใจอยู่นะว่ามันเป็นอะไรที่ทำยากอยู่กิ๊บเองก็ผ่านอะไรแบบนั้นมาเหมือนกันผ่านกับการที่อยู่ในจุดที่แคร์คำพูดคนอื่นมากไปแคร์สายตาคนอื่นมากไปจะใส่เสื้อแบบนี้จะใส่บิกินี่ต้องมาคอยคิดว่าคนอื่นจะมองเราว่าน่าเกลียดอย่างเงี้ยกิ๊บเองอยู่ในจุดนั้นมาก่อนกิ๊บเข้าใจ แต่ทีนี้มันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลากับการที่ค่อยๆสะสมความมั่นใจไปเรื่อยค่อยๆแคร์คนอื่นน้อยลงเรื่อยๆเราค่อยๆพูดคำว่าช่างแม่งเรื่องของมึงเรื่องของกูพูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆวันละนิดวันละนิดวันละนิดและในที่สุดเราจะแคร์คนอื่นน้อยลงอ่ะเราจะรู้ว่าเราควรที่จะแคร์ตัวเราเองมากกว่าไม่ใช่คนอื่นหลายๆคนนะกดดันตัวเองมากไปลืมนึกไปว่ามนุษย์มันไม่ได้สมบูรณ์แบบจริงๆมันไม่ใช่ว่าเราต้อง perfect ทุกอย่างต้องไม่มีจุดด้อยเลยถึงจะสวยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะค่ะมนุษย์ทุกคนมีความแตกต่างกันเนาะเราก็สวยในแบบของเราได้สวยในแบบที่มันไม่ perfect ไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละนี่มันเป็นความสวยงามที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอะเพราะเราสวยในแบบของเราเรามีคนเดียวในโลก
Nice weather.
Mm. How do you feel about stretch marks?
Don't know. It happens.
How do you feel about stretch marks on my body? Mm.
On your body?
Uh.
Where do you have one?
On my boobs?
Ah, true. Most of the time, no. I don't notice it.
What do you feel when you see, like, look, my belly,
Mm.
my my darker armpit, you see it?
That's something I didn't even recognize till you said it.
Yeah.
Yeah, like,
What the fuck? We three years together.
I mean, if you always look at, like, if someone is beautiful and there's one stretch mark and you focus on that one thing, the more you focus on what's not good, the more you don't see what's good. So rather focus on what's good.
Mm. And how would you react if someone like come to you and said, "Well, you got stretch marks here and uh, it looks shitty"?
Hmm.
What would you react to this kind of people?
I mean, it it's really sounds arrogant, but if you walk uh, along the street and there's a dog barking at you,
Uh-huh.
uh, maybe you look at the dog for a second and think, but wouldn't would you keep minding the dog barking?
Yeah. Yeah.
And then you can just ignore them, like, because it's pretty much nothing more. Someone barking at you.
Mm.
I mean, what's the intention of uh, saying something shitty? Make you feel shitty, right?
Yeah.
So,
Why would you care?
yeah, in that uh, situation, it should become a dog. Some people would say, like, you can't make a dog out of a person, but if they intentionally want to hurt me, <laughs> yeah, I can.
Yeah.
In that moment, they become this.